างน้อยอยู่ตรงไหน
มองพ่อใหญ่เลย
เออ
พ่อเล็มต้นไม้ <coughs> ไม่ล้มก็ไม่เจ็บหรอเจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เยี่ยมมาก เนี่ยอย่างเงี้ยดี
ทำไมพ่อคุณไม่นั่งในเสื่อ
แค่ดี
<laughs> ดีนั่งคนเดียว
เต้นดี
แสนดี อ่ะของเล่นหนูล่ะ
แสนดีอันนี้ช้างค่ะ ช้าง ช้างร้อง เป็นเป็นเป็น อันนี้ช้างค่ะ ช้างมันร้องเป็นเป็น
<laughs>
อันนี้กวางนะคะกวางมีเขาสองเขาค่ะ
เห็นไหม
กวางดาวค่ะนี่
<laughs> มีกวางดาว สวัสดีค่ะ
ดอกเอ๋ ยเจ้าดอกพยอม เขาว่าคนเขาขอหอม แล้วจะทำยังไง มองพ่อคุณมองพ่อคุณ จะหลบมา
วันนี้อากาศดีดี ฝนเหมือนจะตก
อ้าว
เอาช่องเอาอันนั้นกัดไม่เอาสิฟันหัก
อ้าวพ่อคุณเอาเห็ดมาให้หนูหน่อย
เอาเห็ดเอาเห็ด
เพราะ
เดี๋ยว
คุณเอาเห็ด
พัดลมก็เหมือนจะตึงเหมือนกันนะ
ฮะ
อะไร
เนี่ยพัดลมอะ
ทำไมไม่เจ็บ
แต่ก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกลมได้
ไม่เจ็บหรอก
ล้มบ้างอะไรบ้างฟาดบ้าง <laughs> เราต้องแข็งแกร่ง คุณพ่อตัดต้นไม้
ฟังเพลงไหมคะ ฟังเพลงไหม
อือฮึ
อันแน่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  ทำตีลูกเสือ ทำเปิ่นทำเปอ ทำเป็นเพลอ มาแต่ ทำเป็นไม่ฟัง
<laughs>
ทำอย่างนี้ใหญ่เลยเนอะ
เอาปะลูกเอาเปล่าเอ้
ชะเง้อพ่อชะเง้อพ่อ
ย
มันคืออะไร
ขอบคุณค่ะพ่อคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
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 ตรงนี้ไม่งอนไปงอน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ลมดีจังเลยวันนี้ ยำยำยำ ยำมียำมี สวัสดีค่ะ วันนี้สุพรรณอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ก็แดดเหมือนจะออกนะแม่
ฝนตก
อ้าว มาเอาแล้ว ยิ้มหวานอ่ะแม่คุณร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฟังเพลงอะไรคะ
อะดอกเอ้ย เอ๊ะ ให้แม่คุณร้องดีกว่าเนาะ
อ่ะฟังแม่คุณร้องเพลงก่อนฟังแม่คุณร้องเพลงก่อนนะคะ ฟังแม่คุณร้องเพลงก่อนเร็ว
เปิดปากเปิดปาก
ฟัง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 นี่แม่คุณร้องเพลงให้ฟังแล้ว ดอกเอ้ยเจ้าดอกพยอม เพราะว่าคนเขาขอหอม แล้วจะทำยังไง จะหลบมา จะหลีกมาจะเลี่ยงมา ถ้าเลี่ยงไม่ได้แล้วเจ้าจะทำยังไงดี ประสบการณ์ของคนถูกหอม ต้องไม่ยอมต้องไม่ยอม และไม่ยอม ทันที กะโหลกปะ จะหลีกปะไม่ก็นี้ เยื้องกลายยายที่ ทำทุกทีที่อะไรวะ
เจอ
หอมขวาหลบซ้าย หอมซ้ายหลบขวา ลาทีพลาดท่า หลับตา เสมอ อยากหอมก็ได้ แต่ต้องไปนั่งใต้ลม
<laughs> ไม่ฟัง
ฟัง แต่เขาแกล้งไม่มอง เดี๋ยวร้องเพลงได้มาร้องเพลงกับแม่คุณดีกว่า เดี๋ยวแม่คุณสอนร้องเพลง
อ้าวแสนดีมีไม้ส่วนตัวแล้วน่ะ
อะไร
อ้าว
นี่มีไม้ส่วนตัวแล้ว
เดี๋ยวแม่คุณสอนร้องเพลงนะคะ
มีใหม่ต้นตัวแล้ว
นะคะโอเคไหม
แม่ต้นเชอรี่หนูดกมาก
โล
ดอกกำลังออกแล้วก็ออกลูกแล้วตอนนี้เขียวแล้ว อีกกี่วันแดงก็ไม่รู้
โอเคไหมคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันนะคะ
แสนดีเพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะ
อากาศดี
กินข้าวกับอะไรคะวันนี้
เฮ้ยแสนดีกินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับตับกับไก่ข้าวบดแล้วก็มีไข่ด้วย
อร่อยมากเลย
มีน้ำซุป น้ำซุปอร่อย
ป้าพานกินข้าวเสร็จแล้ว
ครับ
อุ้ยอุ้ย
ทำมั้งทำมั้งทำมั้ง ทำมั้ง ทำมั้งทำมั้ง
ขอบคุณหัวใจค่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝั่งนี้ฝั่งขวามือ ขวามือเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เช็ดหรือยังเนี่ย
งำ
เสื้อเช็ดหรือยังเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> แต่ไม่ได้ใช้เลย
งำงำ ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้เช็ดแต่
ไม่เปิด
งำงำงำ
แม่เอาไหมล่ะเดี๋ยวหนูซื้อใหม่ เนี่ย
ดีนะ
เอาไว้ที่บ้านแม่ก็ได้
เดี๋ยวจะดีไหม โอเคเนี่ยดีเพราะว่า
ใช่ ใช่เส้นดีไปนอนด้วย
ไม่แต่ดีมีอยู่แล้ว
มีแล้วจะเข้าไปซื้อใหม่ ช่วยเลย เอาไว้นี่ไอ้ลองไอ้
มองใครมองใคร
เดี๋ยวจะซื้อ
อ่ะนอนเลยค่ะนอนเลยเท่ง <laughs> ทำอะไร
จะกินทอด
อ๋อจะกินหมอนเอ้ยหมอนอันนี้มันเก่าเย้พ่อทำอะไร
มองมองมอง
<laughs>
มองใหญ่เลย
อ๋อพี่พนิดาบอกว่ากำลังท้องอยู่ดูน้องแสนดีกดไลค์กดใจให้ตลอดเลยค่ะ ให้เบบีออกมาน่ารักน่ารักเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สุขภาพแข็งแรง
อะไร
วิค้าง
ยิ้มก่อน สวัสดีลุงพันธุ์ก่อน
สวัสดีค่ะ
ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลุงพันธุ์ก่อน
สวัสดีค่ะ <laughs>
ยังไม่นอน ไม่นอนอ่ะ
ไปกินข้าวอิ่ม
เพิ่งกินข้าวไป
เดี๋ยวจะเอาไปนอนนี่
พ่อ
ถ้าหลับก็หมดแล้ว
<laughs> ยุงแอบ จุ๊บหน้าไป หายยาก จะเอ๋จะเอ๋กัน ที่กับปลาไก่นี่คือแบบยิ้มไม่หุบ
เออ
ร้องไห้ตามเลย
<laughs>
ลุงพานนี่ต้องมองนานนะ
ให้ลุงพันเฝ้าเชอรี่ให้หน่อยนะ เชอรี่แดงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นี่
ไม่ใส่ครับ
ฮะ
ต้น
ต้นเนี้ยเยอะมากเลยแล้วเอาแดงแล้วล่ะ
มัน
โอ
อ้อกส้มๆเนี่ย
ฮะ
จะแดงนะ
แล้วมันต้องกินตอนต้มหรือกินตอน
กินตอนแดงถ้าส้มยังเปรี้ยวอยู่ แดงเอาไปคลุกกับไอ้ อะไรนะพริกเกลือเนาะค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเก็บใส่พริกไว้ให้
ได้ได้
เก็บใส่ถุงแล้วก็แช่กิน
ค่ะ ให้มันแดงสุดๆกันนะคะ เชอรี่ไม่รู้ว่ามีแตนหรือเปล่าพี่พันธุ์ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ
เออน่าบวกไปงาน
เออเดี๋ยว
อันนี้แหละมีแต่ตอนนี้
ไม่มีหรอกมั้ง
ไม่ ถ้าเจอถ้าเขารีบเอาออก
วิเสียงอะไรคะ
ไฟถุงหมดแล้ว
เสียงเครื่องบิน
ถ้าเจอต้องรีบเอาออก
จริงปะ
จริงเสียงเครื่องบิน
กระหน่ำเอาออก
พอมีรังนะเดี๋ยวมาอีกอยู่
มองเพราะคุณพูด
โอ้ยอยากจะรู้กับเขาว่าเขาคุยอะไรกันใช่ไหมคะ
เออเขาคุยอะไรกัน
เขาคุยอะไรกันล่ะคะ เขาคุยเรื่องเชอรี่กันค่ะ
แต่ดีกินเชอรี่ไหม เชอรี่ไทยค่ะเชอรี่ไทย
มีนกเนี่ย
<laughs>
วันนี้น่าจะตกนะเนี่ย
ต้อง พี่อ๋อม
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริก
ฝากน้ำพริกแม่บังออนด้วยนะคะนี่
ขายดี
<coughs> ตำมือ ตำเป็นวันๆ <laughs> คนถามว่าทำไมแม่ไม่ใช้เครื่อง
อะไร อ๋อ ก็ถ้าใช้เครื่องมันก็ มันไม่เข้าอะเนาะมันไม่เข้า
ไม่นึบ
ยังไงไม่หนึบ ไม่เข้าเนื้อ
ไหนดูกล้ามดิกล้ามขึ้นหรือยัง
ลอกมาเลย
<laughs> แต่ตามคำเรียกร้อง
เจ๊
นี่
นั่งนานนั้น
เพราะ
<laughs> ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่ว
เวลาเขาจะหั่นก็จะต้อง
<laughs>
หัวสั่นหัวคลอน เหรอ หัวก็สั่นหัวก็คลอนเลย
ใช่ไหมคะ
โอ
มีน้ำพริก้สั่งมาเรื่อยๆ ใช่ตำ
มาละ
ฮะนู่น มันต่อยไหม
อ้าว ต่อยสิอ๋อมาละไม่ต่อย
มาแล้วทำรัง
แล้วมันเอาดินมาจากไหน
เมื่อวานทำที่หมวกพอละ
ผีเสื้อ
ทำที่เสื้อพอ
<laughs> คิดยังไงมาทำที่เสื้อ
ทำเสื้อพวกคุณแล้วจ้า
สั่งน้ำพริกทางไลน์ค่ะไลน์ต้องมีแอดด้วยนะแอด บังออนหนึ่งเดี๋ยวหนูพิมพ์ฮะ เดี๋ยวหนูพิมพ์ไว้ให้แล้วก็ปักหมุด
จ๋าเฮ้ยไหนดูสิคะดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยให้แม่คุณดูฟันหน่อยดิ
อ่ะแม่คุณดูฟันดิ
นายยิ้มสวยให้แม่คุณดูฟันก่อน นี่ แสนดี ให้แม่คุณดูฟันก่อนค่ะ
เดี๋ยวให้แม่คุณดูก่อน
ดูสิคะฟันสวยไหมฟันห่างหรือเปล่า
ห่างไหม
โอ
ว้าวไม่ห่าง้เลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฟันสวยมาก
ซอมบี้จิ๋ว
ซอมบี้ นี่นะปักหมุดให้แล้วนะคะสั่งน้ำพริก เอาปักหมุดไหมเนี่ย ปักหรือยัง
จ๋าจ้า
โอเค
อาจารย์ดีกินน้ำพริกไหมคะ
พัดลมอยู่ไหน
ฮะพัดลมชาร์จหรือยัง
นี่
แสนดีกินน้ำพริกไหมคะ
พัดลมสีเขียว
สีเขียวก็ยังไม่ได้ใช้
กินน้ำพริกเผาไหมคุณไหมคะ
ชมพูก็ยัง
เอาไหมคะ
เดี๋ยวค่อยชาร์จ
เนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มาแล้วน้ำพริกมาแล้ว
จะอุ้มทุกคนเลย มองใครคะลูก
มองพ่อในกระจก
อ๋อเนี่ยเหรออยู่ในกระจกกันเหรอ
มองแล้ว
มองป้า
มองไปเรื่อย อุ้ยทำในใจ นะ
แต่เขาเหงื่อออกเยอะเฉพาะตอนนอนนะ
แล้ว
เหมือนแบบ เปียกอะหัวเปียกอะเอ๊ะ
ดู น้องไม่ยาว
<laughs>
อุ้ยน้องยาวไปไหนแล้วล่ะ น้องยาวคุณเอาไปไหนแล้วอ่ะฮะ
ยาวเป็นเรื่องของอนาคต ให้ไหนคะลูก
ไปไหนไปไหน
ป้ามา
อย่าหยุดยาวเขาบอกว่าอย่าหยุดยาว
ใช่ไหมอย่าหยุดยาว
อันนี้คือกวางนี่ กวางมีสองเขานี่เขากวางอยู่นี่ค่ะ อันนี้ กิ่งไม้ค่ะ
แสนดี 7 เดือนแล้วค่ะ
ช้าง
ใกล้จะ8ละ
ช้าง ช้างตัวใหญ่
นี่คือเสียงจักรจั่นเหรอ
ช้างตัวใหญ่
อืม
อยากบอกว่าบ้านเราจักรจั่นเยอะมาก
เซ็งแซ่เลย
จักรจั่นแบบเต็มต้นอ่ะ
แล้วก็มันอยู่ในต้น เนี่ย
จันเร
สองสามต้นนะ
ไรเริงร้อง
ในต้นนี้ไม่มีแล้วมันย้ายไปแล้ว
ล่ะ
ก้อง
เราไปยุ่งกับมันมากหรือเปล่า
พนา ชวนสิ้นแสง สุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์
ถ้าที่เราตะโกนไปจักรจันทร์หยุดปะ
ชอบเหรอคะ
ตะโกนว่าอะไร
เหรอ
หยุด
<laughs> มันคงฟังไม่รู้เรื่องแล้วมั้ง
ชอบชอบ
เจอแสนดีตกใจ ไปตะโกนใกล้ๆดิ
จันเรไร เริงร้องก้องพนา ชวนสิ้นแสง สุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์
พ่อจะไปตะโกนแล้วพ่อจะไปตะโกนให้จักรจันทร์หยุด <laughs> มันจะฟังออกไหม ดูสิพ่อจะตะโกนได้ไหม
อ่ะลองตะโกนสิ
อ่ะลองบอกมันสิ
อย่ามาเยี่ยวใส่ตานะ
นี่ป่ะ นี่ป่ะ
<laughs> เยอะเกินไปจนแสบหูเขาบอกว่าอะไรนะสัตว์ที่เหมือนเสียงนกหวีดจราจรมากที่สุด
เอากิ่งนี้มันหักเองเหรอ
ไหน หัก
ตัดไปดิ
ไม่ได้ตัด
ตัดเลย
ไหน
เนี่ยมันตายแล้วเนี่ย
ในยอดเป็นยอด
อ๋อ
ตัดทิ้ง
ลมพัดจะ
นั่นน่ะเหรอที่รัก
กิ่งนี้มันหักเลยเนี่ย
กิ่งนี้มันหักเป็นไรปะ
ตัดไปเลย หน้าตายแล้วนะ
ตัดถึงป่ะ ต้องใช้ไอ้
นี่เขา
บันได
มีที่ตัดเขามีไอ้นี่ไหมไม้แป้วอ่ะ
ไม่แป้ว
รู้จักไม้แป้วป่ะ
เอ้ย <laughs>
แสนดีมอง
เอ้ยบินออกมาแล้วตัวเมื่อกี้
อ๋อเงียบแล้วเงียบแล้ว
นี่รัก
นี่
ให้มันอยู่อะแหละดีแล้ว
ก็ดีนะ
เออ มันหายากจะตาย
มันเป็นในนี้นะมันกล่อมเรา
หายากจะตายเขาต้องการกันโลละ3,500
กล่อมเราให้เรานอนไม่หลับ
เออ
แต่นี่ว่าพ่อทำอะไร <laughs> แสบหู ทั้งคืน
โล3,500
อืม
ต้นไม้เมื่อคืนนี้มีกิโล
<laughs>
นะ
ไม่เอาไว้ฟังเที่ยงก็ดีเนี่ยมันเงียบแล้วพอบอกให้มันหยุด
ต้นไม้เมื่อคืนมีไร่โลเลยนะ
เออ ใช่ไหมคะ
เออ
เมื่อเช้าเห็นนกปีกสีฟ้าสวยมาก
โอ้สวยมาก
อุ้ยนก
เนอะ
อะ
วันนั้นมันบินตรงเนี้ยนาอะไรก็ไอ้สีฟ้า
อยู่น่าจะเป็น หลายร้อยตัว
ดึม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 จ้ะดึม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 จ้ะดึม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 จ้ะดึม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 จ้ะดึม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 จ้ะ
นครศรีธรรมราชสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แสนดีด้วยนะคะ
แสนดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยังไงลูก
ขอบคุณค่ะยังคะ
ขอบคุณค่ะ
แสนดีนี่ขอบคุณแบบนี้ลูกนี่ นี่ แสนดี อยู่ไหน อยู่นี่จ้ะ
ที่จริงตอนนี้คือเวลานอนนะ
อยู่ นี่จ้ะ
แต่ว่าให้อีกนิดนึงอะ
ยังเล่นเนี่ย ยังไม่ห้าวแย่ห้าว
<laughs>
ตึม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 
โอ้น้ำพริกแม่คุณมารัวๆเลย
ตึมตึม เมื่อกี้แม่ส่งไปรอบนึงแหละ ก่อนมาห้าแต้นดี ก่อนมาหาแสนดี ส่งน้ำพริกไปแล้วหนึ่งรอบ
อ๋อมันยืดได้อะ
หยุดได้ก็ไม่แป้วแหละ
เออ
ใช่เนี่ยพ่อเอาอันหนึ่งสิ
อืม
ซื้อที่ไหนเนี่ยเอิร์ธ
Shopee
อ๋อเลย
ให้พี่สอนสั่งให้ดิ
เออเพราะว่าที่จะไปหั่นในนี่ พวกกิ่งไอ้ ใส่ใบสัก
เนาะพรุ่งนี้ใครอยู่อยุธยามาเจอกันนะคะที่
พ่อ
อยุธยาซิตี้พาร์คนะคะ
พ่อ ใส่ใบสักขุดได้ยังตอนนั้น
โอ้ว่าตัดไม้นะ
พ่อใส่ใบสักตอนนั้นขุดได้ยัง
ได้
คุณทำไม
ลูกจะมาปลูกที่นี่ลูกอยากเอาไว้ตรงไหน
ไม่รู้สิตรงไหนดี ข้างหลังนู่นข้างหน้าแถวๆนู้นดีกว่า
ต้องไว้หน้าบ้าน
พ่ออีมาละ
ก็คือ
ต้องไว้หน้าบ้าน
เออแม่จะเอาไอ้ใส่ใบสักมาปลูก ต้นหนึ่งจะไปขุดที่นู้นแหละที่บ้านแก
อ๋อบ้านแกะ
ถ้า ต้นอันนี้
น้ำพริกอร่อยขอบคุณครับ
เอาไว้ตรงไหนดี
ขอบคุณค่ะไม่เอาลูกมือสกปรก
มันช่วยมา มันไม่ลมหรอกมันเหนียว
เออนี่ติ๊กมาลูกว้านี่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 
ไปเอาไม้ จิ้มไว้นะ
นี่นี่นี่
แล้วก็ผูกโบไว้แล้วก็เดี๋ยวแม่
อ่า
คนมันเริ่มตกแล้วเดี๋ยวแม่จะขุด
แสนดีโตไวตอนนี้7 เดือนกำลังจะ8แล้ว19เดือนนี้ก็จะ 8เดือนนะคะวันที่ 19
มันน่าจะรอดแหละน่าจะต้องมันต้นเท่านี้
ยืนมองกันก็เห็นอยู่ฝั่งนู้นอยากรู้จังว่าต้นใหญ่ฝั่งนู้นนะคือต้นอะไรสงสัยกันมานานฮะ ตะเคียนเหรอนู่นน่ะนะ
รอ
ต้นใหญ่ฝั่งนู้นน่ะ นู่นน่ะเห็นไหมต้นใหญ่ฝั่งนู้นตรงบ้านเรือนไทย
ว่าประดู่
อยากรู้ว่าต้นอะไรสวยมาก ใบสวย
ต้นไม้เรือนไทยอ่ะ
ต้นอะไรคะ Hello น้องแสนดี from USA ค่ะ so cute ขอบคุณค่ะ อะไรลูก
เขาเผลอกล้องเขาเผลอ
<laughs> เอ้า <laughs> จ๋า แสนดีจ๋า <laughs> ดูพ่อเหรอคะลูกพ่อทำอะไรคะ พ่อทำอะไร พ่อทำอะไร
อร่อยเลยอ่ะ
บรรยากาศดีได้ยินเสียงจักจั่นนะคะ
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยพ่อ
ว้าวว้าวว้าว ไหนอ่ะ เออ ตัดไปตัดมาโล่นมาแหละ ตัดมัน ตัดดีจริงๆ แต่ถ้าแม่ตัดนะตัดไปตัดมาตัดหมดเลย
แสนดีอยู่อำเภออะไรแสนดีอยู่ศรีประจันค่ะ
นี่อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุร
ส่วนแม่คุณอยู่อำเภอดอนเจดี
ี จังหวัดสุพรรณบุรี
ต้นสตือเหรอ
เหรอ
สตือคือ แบบไม้เก่าแก่อย่างเงี้ยเหรอ
สตือโอ้ที่วัดชื่อวัดสตืออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้สิ
ทำไมต้นใหญ่อะ
ต้องสตือ
ต้นใหญ่มากเก่าแก่
คล้ายๆสตอป่ะ
ไม่ใช่
เออ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> แต่ดีจำมั้งจำมั้ง
ฮัจิว
จำมั้ง
แล้วตรงจมูกนั่นคืออะไรแผลเหรอ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะแดงๆอะนะ
โอ้นี่ดูดิ
จริงจังมาก <laughs>
เมื่อยแล้วนั่งนาน นั่งนานเมื่อย ดูท่า ดูท่าสิ
อืม
ดูท่าค่ะสิเนี่ย
ค่ะน่ากัดมาก
ค่ะสิเนี่ย
มองอะไรอ่ะมองนานจังมองกระจก
อะไรลูกมองกระจกยังไม่เห็นเนื้อเปล่า
มองกระจก นะมองกระจก
อ๋อส้มตำอุ้ยอร่อยมากหนูสั่งมาหลายรอบแล้วนะส้มตำอะไรนะเส้นเล็กอะตำเส้นเล็กอร่อยมาก
ลูก พอไปอย่าไปฟื้นไม่ได้เข้าใจ
ทำอะไรคะ
ตีโค้งตีโค้ง
ตีโค้งแล้วสะพานโค้งแล้วค่ะ ตำเส้นเล็กอร่อยมาก
ว้า ว กระลุกคุกคุยกระลุกคุกคุย
<laughs> จ๊ะเอ๋ แต่เดี๋ยวไปไลฟ์ใน TikTok ต่อนะคะเจอกันใน TikTok นะ